สวัสดีครับ Bowling Channel นะครับ วันนี้นะครับหลังจากที่ผมได้ใช้งานนะครับ เปลี่ยนผ้าเบรก NEXTZTER นะครับ รุ่น Pro Specs นะครับ สีเขียวตัวนี้นะครับ เขียวอมฟ้า ก็ พ้นระยะ run-in ของผ้าเบรกแล้วนะครับ จริงๆแล้วผ้าเบรกตัวนี้ถ้าหากว่าอยากจะให้ใช้งานได้เลยเนี่ย อาจจะต้องเจีย ผ้าเบรกนิดนึงขัดผ้าเบรกนิดนึงนะครับ แล้วก็เจียจานหน่อยเพื่อให้หน้าสัมผัสมันจับกับจานเบรกได้ดีขึ้นนะครับ โดยตัวนี้นะครับผมเปลี่ยนผ้าเบรกเก่าของ NISSAN Almera นะครับตัว หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร turbo ตัวเนี้ย โดยไม่ได้เปลี่ยนจานนะครับ แล้วก็ไม่ได้ขัดหน้าจาน เพราะว่าผมเห็นว่าหน้าจานมันยังดีอยู่นะครับ แล้วก็ไม่มีร่องไม่มีรอย แล้วก็ ในส่วนของผ้าเบรก NEXTZTER ตัวเนี้ย ก็ไม่ได้ ขัดตรงหน้าผ้าเบรกหน้าสัมผัสนะครับ ก็คือใช้งานแบบ run-in เลยนะครับ เมื่อพ้นสามกิโลอ่าสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ ก็ ค่อยๆ อ่าเบรกได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ หลังจากใช้งานมาประมาณ สองพัน กิโลเมตรนะครับ ก็เห็นความแตกต่างขึ้นเลยนะครับ เพราะตอนแรกเนี่ย อ่ามันยังเบรกไม่ดีนะครับ เพราะว่าหน้าสัมผัสของผ้าเบรกแล้วก็ตัวจานเบรกมันยังอ่าสัมผัสยังจับกันยังได้ไม่ดีนะครับ เมื่อพ้น ตัวนี้นะครับ ผมก็ รู้สึกว่าการเบรกนะเบรกทำได้ดีขึ้นมากๆเลยนะครับ คือการเบรกของเขามันรู้สึกว่ามันจะดูดนะครับ มันจะดูดได้ดีกว่านะครับ แล้วก็ ความรู้สึกนะครับ เป็นความรู้สึกที่ ดีกว่าเบรกผ้าเบรกติดรถยนต์เดิมนะครับ สำหรับรถยนต์ NISSAN Almera นะครับ อันนี้ผมเล่าประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ของผมเป็นรุ่น V นะครับ รุ่นรองท็อปตัวนี้นะครับ มีระบบ เซ็นเซอร์ตรวจจับรถยนต์ด้านหน้านะครับ เป็นแบบเรดาร์นะ แล้วก็ เป็นการเตือนก่อนที่จะ ช่วยเบรกนะครับ หลักการทำงานของเขาก็คือการตรวจจับวัตถุด้านหน้านะครับ โดยเฉพาะรถยนต์นะครับ หรือว่าวัตถุที่อยู่ด้านหน้ารถ แล้วก็มีการส่งสัญญาณสั่งการมาที่เซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็เตือนเป็นเสียงตีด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 นะครับ แล้วก็ขึ้นที่หน้าปัด จากนั้นถ้าหากเราไม่ทำอะไรกับรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหักพวงมาลัยเหยียบเบรก รถจะมีการหยุด เบรกให้อัตโนมัตินะครับ แต่ผมยังไม่ถึงขั้นตอนนั้นนะ เพราะว่า มันเตือนก่อนที่ผมมีสติดึงสติขึ้นมานะครับ เหตุการณ์หลาย ๆ เหตุการณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขับรถตอนกลางคืนนะครับ เจอรถยนต์นะครับ ที่มีไฟหลังไม่ชัดเจนนะครับ หรือการขับรถตามรถคันหน้า แต่ว่าทิ้งระยะห่างพอสมควรนะครับ แต่รถคันหน้ามีการ เบรกกระทันหันเนื่องเนื่องจากมีการขับรถตัดหน้ากันอะไรอย่างเงี้ยครับ ตัวนี้ช่วยผมได้มากจริงๆเลยนะครับ ช่วยได้เยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะสายตาผมก็ไม่ได้ ดีเท่าไหร่นะครับ มันช่วยในการ ดึงสตินะครับ ตอนแรกมันจะมีเสียงเตือนก่อนนะ ถ้าเราแบบไม่ได้เหยียบเบรกเนาะมันจะเสียงเตือนตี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 เราจะมีสติขึ้นมาแล้วเราก็เหยียบเบรกได้ทันทีเลย ถ้าหากเราเหยียบเบรกไม่ทันนะครับ มันก็จะเบรกอัตโนมัติให้นะครับ แล้วก็ บวกด้วยกับ เรื่องของระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ก็ไม่มีอาการล้อล็อกนะครับ ก็จะเป็นการถ้าเบรกหนักๆ ก็จะมีการสั่นสะท้านที่เท้านะ มันจะเป็นการย้ำเบรกถี่ๆนะครับ เพื่อไม่ให้ล้อมันล็อก แล้วก็ตัวนี้นะครับ ผมได้อัปเกรดช่วงล่างนะครับ เป็น โช้คอัพตัวใหม่นะครับ ก็ช่วยให้เบรกระยะสั้นขึ้นนะครับ ผนวกกับยางนะครับ ตัวนี้นะครับ ยาง Bridgestone Turanza ตัวเนี้ย ก็ทำให้สมรรถนะในการขับขี่และการเบรกได้ดีขึ้นครับ นี่นะครับก็เป็นกล่องของนะครับ ผ้าเบรกนะครับของ NEXTZTER รุ่น Pro Spec นะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็เป็นแผ่นจานเบรกนะครับ เห็นไหมสังเกตเห็นสีเขียวๆในนี้ไหมครับ ตัวนี้นะครับมันจะอยู่ด้านในนะครับ ซึ่งรถ NISSAN Almera นะครับ รุ่น V ตัวนี้นะครับ ด้านหน้าเป็นดิสเบรกนะครับ แบบแผ่นนะครับ เป็นแบบหน้าเรียบ แล้วก็มีช่องครีบระบายความร้อนอยู่ตรงขอบนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับมันจะมีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับรถใช้งานทั่วๆไปแบบนี้ครับ ส่วนด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ดูเพียงด้านหน้าเนี่ย เห็นไหมครับ จานเบรกของเขาเป็นสีเขียวเนาะ แล้วก็ที่ผมบอกว่าฝุ่นนะครับ ฝุ่น ก็สังเกตเห็นตรงนี้นะ อันนี้คือฝุ่น ฝุ่นที่อาจจะเป็นฝุ่นเบรกด้วย แล้วก็ฝุ่นละอองด้วยนะครับ ก็คือความสกปรกมันก็ไม่ได้มากมายนะครับ เห็นไหม มันก็ไม่ได้สกปรกอะไรมากมาย ฝุ่นมันก็ไม่ใช่เยอะอะไรมากมาย ขึ้นอยู่กับการเหยียบเบรกของเราด้วยนะครับ ถ้าเราเหยียบเบรกหนักๆ ฝุ่นที่เกิดจากเบรกตัวเนี้ย ที่เกิดจากการเสียดสีและสึกหรอเนี่ย มันก็จะเยอะขึ้นนะครับ ตัวนี้มันก็ ไม่เยอะเท่าไหร่นะ เห็นไหม รอยของจานมันก็ยังดีอยู่นะครับ แล้วก็ผ้าเบรกก็ยัง คือฝุ่นมันก็ไม่ได้เยอะอะไรเท่าไหร่นะ ตัวนี้เนี่ย มันไม่ใช่ฝุ่นของผ้าเบรกอย่างเดียวนะ มันจะเป็นฝุ่นโคลนฝุ่นละอองอื่นๆด้วยนะครับ ก็สรุปว่านะครับ ผ้าเบรกของ NEXTZTER นะครับ รุ่น Pro Spec ตัวเนี้ย เมื่อใส่กับรถยนต์ NISSAN Almera นะครับ ก็ใช้งานได้ดีเลยนะครับ แล้วก็ สมรรถนะในการขับขี่ก็ดีขึ้นนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ผมก็ทิ้งลิงก์สั่งซื้อ สินค้าไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชม BOWLINGCHANNEL นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ